Listen to the Cloud เรื่องที่ The Cloud อยากเล่าให้คุณฟัง
สวัสดีครับ นี่คือรายการ The Changemaker รายการที่ว่าด้วยเรื่องราวของนักสร้างนวัตกรรมทางสังคม ซึ่งซีซั่นที่สองนี้เราจะพูดกันถึงคนที่ลุกขึ้นมาแก้ปัญหา Covid-19 ด้วยความคิดสร้างสรรค์ครับดำเนินรายการโดยผมทรงกลดบางยี่ขัน และพี่แดงสินี จักรธรานนท์ ประธานมูลนิธิอโชกาประเทศไทย สวัสดีครับพี่แดงครับ
สวัสดีค่ะก้องเป็นไงบ้างคะสบายดีไหม
<laughs> สบายดีครับ ห่างหายกันไปหนึ่งซีซั่นนะครับ
อ่าเนี่ย ค่ะ
เริ่มแรกเราคงต้องเกริ่นกันก่อนนะครับพี่แดงครับว่าอโชกากับนักสร้างนวัตกรรมทางสังคมเนี่ยเกี่ยวข้องกันยังไงครับ
ค่ะก็อโชกาเป็นองค์กรนะคะที่ค้นหาแล้วก็สนับสนุนคนที่คิดอะไรใหม่ๆคิดวิธีการแก้ปัญหาใหม่ๆเพื่อแก้ไขปัญหาสังคมที่เร่งด่วนนะคะเราเรียกคนเหล่านี้ว่า Ashoka Fellow หรือบางทีก็คือ Change Maker คนเหล่านี้ก็มีอยู่ในประเทศต่างๆที่เราทำงานด้วยทั่วโลกประมาณเก้าสิบสองประเทศจำนวนเกือบ สี่พัน กว่าคนนะคะทุกๆปีเราก็พบคนเหล่านี้ซึ่งก็ไม่ได้หาได้ง่ายนะคะเพราะว่าเขาก็แฝงตัวอยู่ตามที่ต่างๆแล้วก็ทำงานอย่างหนักอโชกาสนับสนุนเขาทางการเงินเพื่อให้เขาช่วยช่วยให้เขาเนี่ยสามารถทำงานได้เต็มที่แล้วก็สร้างชุมชนของเขานะคะเพื่อให้เขาสนับสนุนซึ่งกันและกันโอเคค่ะ
ครับผม
โดยประมาณสั้นๆค่ะ
ครับ แล้วก็จากเหตุการณ์นี้นะฮะทราบมาว่าอโชกาก็มีการเรียกระดมฐานข้อมูลฮะว่าทั้งโลกนี้มีใครกำลังช่วยแก้ปัญหาโควิดอยู่บ้างนะครับ ซึ่งผลออกมาเป็นยังไงบ้างครับ
ค่ะ จริงๆแล้วเนี่ยคนทุกคนที่เป็นสมาชิกของเรานะคะที่เรียกว่า Ashoka Fellow หรือ Changemaker เนี่ยต่างทำงานแก้ไขปัญหาในพื้นที่อยู่แล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่อเกิดเหตุการณ์นี้ขึ้นมาก็เหมือนภัยพิบัติทั้งหลายทั้งแหล่นะคะน้ำท่วมแผ่นดินไหวภูเขาไฟระเบิดหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยคนพวกนี้ก็จะอยู่แนวหน้าหรือที่เรียกว่าเป็น front line นะคะประเทศหนึ่งที่ทำงานเต็มที่อย่างที่ทำได้อโชการวบรวมรายชื่อนะคะทุกวันเวลานี้เราก็พบว่าทุกคนนะคะกำลังร่วมมือนี้เราคัดคนที่เด่นๆนะคะที่มีวิธีการหรือกระบวนการในการแก้ไขปัญหาที่น่าสนใจเราเข้าถึงคนแรกนะคะที่พี่พบแล้วก็ทีมอโชกาได้มีโอกาสไปสัมภาษณ์เขาด้วยนะคะ
ครับผม ใช่ฮะและ ครับผมซึ่ง
เป็นชาวสเปน
อ่า นะฮะซึ่งนั่นก็เลยกลายเป็นที่มาของซีซั่นสองนี้ที่เราจะรวมคนทั้งหลายแหล่จากเครือข่ายของอโชกามาเล่าสู่กันฟังนะฮะ
ค่ะ อ๋อ
ทีนี้ตอนตอนแรกสุดเนี่ยนะฮะ
อืม
เป็นเคสจากสเปน ซึ่งมีปัญหานี้ค่อนข้างหนักหน่วงอยู่เหมือนกัน ใช่ไหมฮะ เรื่องราวเป็นยังไงครับพี่แดงครับ
ใช่ค่ะใช่ค่ะค่ะก็ต้องเข้าใจว่าสเปนเนี่ยเวลานี้อย่างที่ก้องพูดนะฮะถ้าเราดูตามข่าวเนี่ยจะพบว่าการระบาดแล้วก็ของไวรัสโคโรนาไวรัสนี่รุนแรงมากทำให้เกิดผู้ติดเชื้อนะคะมากถึงถ้าตามข่าวสถิติจาก ซี เอ็น เอ็น นะคะเป็นอันดับสองของยุโรปแหละนะคะรองจากอิตาลี ข่าวณเช้าวันนี้เนี่ยมีผู้เสียชีวิตแล้วเนี่ย เจ็ดพันสามร้อย กว่ารายนะคะ ซึ่งซึ่งน่าตกใจมาก ขณะเดียวกันนี่มีผู้ติดเชื้อเนี่ยเพิ่มไปถึง แปดหมื่นห้าพัน กว่ารายนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันมีความจำเป็นที่จะต้องเร่งระดมนะคะ รัฐก็แก้ปัญหาไป โรงพยาบาลที่เกี่ยวข้องแก้ปัญหาไป Ashoka Fellow หรือ Changemaker คนที่อยากพูดถึงในวันนี้เนี่ยเป็นเป็นคนสเปนโดยกำเนิดนะคะ สิ่งที่เขาทำเนี่ยก็คือเขาพยายามที่จะประสานกับทางทางโรงพยาบาล นะคะ แล้วก็เครือข่ายของ ผู้ที่รับผิดชอบเนี่ย ในการตอบสนองเรื่องอุปกรณ์นะคะที่จำเป็นที่ขาดแคลน โดยการที่เขาเนี่ยพบว่านะคะจากจากการพูดคุยกับหมอและพยาบาลเนี่ยเขาก็พบว่า ไอ้อุปกรณ์พื้นฐานอย่างเช่นเครื่องช่วยหายใจนะคะเครื่องช่วยหายใจนี่มีหลายแบบเนาะถ้าเราค้นคว้าดูก็จะมีตั้งแต่แบบพื้นฐานมากเลยอย่างเช่นหน้ากากนะคะหน้ากากอนามัยหน้ากากแบบ
ครับ
สาม เอ็ม เอ็น เก้าสิบห้า ไปจนถึงเครื่องช่วยหายใจที่ใช้ในห้อง ไอ ซี ยู
ครับ
เขาพบว่าด้วยการติดเชื้อที่แพร่อย่างรวดเร็วเนี่ยทำให้มันเกิดการขาดแคลน นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ย สิ่งที่เดวิดนะคะ เคิร์ตเทอร์ลิสอ่านยากนิดนึงเพราะว่ามันเป็นภาษาสเปนที่เราก็ไม่ค่อยกระติกหูนะคะกับเพื่อนของเขาชื่อซีซ่ากราเซียไซส์นะคะเป็นคนสเปนทั้งคู่เนี่ย เขาสร้างชุมชนที่เรียกว่า Corona Virus Makers Community ถ้าจะแปลเป็นภาษาไทยง่ายๆก็คือชุมชนผู้สร้างเพื่อต่อสู้กับโคโรนาไวรัสนะคะ มันเป็นแพลตฟอร์มออนไลน์ขนาดใหญ่ ที่ส่งเสริมให้คนซึ่งทั้งมีความรู้โดยตรงอย่างเช่นพวกนักประดิษฐ์พวกวิศวกรอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็คนธรรมดาซึ่งเดี๋ยวเราจะพูดถึงต่อไปด้วย มาช่วยกันสร้างอุปกรณ์ที่จำเป็นที่เรียกว่า ดี ไอ วาย แบบ ดี ไอ วาย ก็คือ do it yourself ฟังดูก็เอ๊ะเออมันก็มันก็แปลกนะเอ่อเขาเขาทำได้ยังไงนะคะก็คือ เดวิดเล่าให้ทีมงานอโชกาซึ่งโทรไปสัมภาษณ์เขาเนี่ย ฟังว่าตั้งแต่เดือนมีนาคมต้นเดือนมีนาคมพอไวรัสโคโรนาเนี่ยเริ่มระบาดเข้าไปในสเปนเนี่ย เขาก็ระดมคนนะคะ นับพันนะคะออนไลน์ เพื่อที่จะมาช่วยกันทำเครื่องมือพวกนี้เนี่ยเพราะคนที่เข้ามาช่วยเนี่ยบางคนก็นั่งทำงานในโรงรถ
ครับ
นะคะทำอยู่ในห้องใต้ดินหรือในห้องรับแขกจริงๆไอ้พาดหัว เรื่องราวของเขาเนี่ย เริ่มจากว่าการช่วยต่อสู้โคโรนาไวรัสจากห้องนั่งเล่นนะคะ ทุกคนที่เข้ามาร่วมเนี่ยก็ไปค้นหาเครื่องไม้เครื่องมือจากในโรงรถบ้างจากในบ้านของเขาบ้างเนี่ย มาช่วยกันคิดแล้วก็ออกแบบแล้วก็ทำโปรโตไทป์ เพราะว่าเขาพบว่าคนในสเปนเนี่ยแค่เมืองเดียวเนี่ยนะคะที่ที่พวกเขาอยู่เนี่ยเนี่ย มีเครื่อง ทรี ดี Printers นะคะหรือเป็นภาษาไทยเขาคงเรียกว่าเครื่อง printer สามมิติอะไรทำนองนี้ เป็นร้อยกว่าเครื่องนะคะเพราะฉะนั้น เครื่องมือพวกนี้เนี่ยมันสามารถที่จะ เอามาใช้ประโยชน์นะคะในการผลิตอุปกรณ์เบื้องต้นได้ นะคะอันนี้อันนี้คืออันนี้คือภาพภาพรวมทั้งหมด ทีนี้ก้องอาจจะสงสัยว่าเฮ้ยอยู่ดีๆเนี่ย มันลุกขึ้นมาทำภายในเวลาสองอาทิตย์เนี่ยมันสร้างชุมชนใหญ่ขนาดนี้เนี่ยได้ยังไง
นั่นสิครับ
แล้วก็เขานั่นน่ะสิใช
ในท ท่ามกลางคนที่ป่วยออกจากบ้านไม่ได้ด้วย
่ ใช่ใช่ความจริงถ้าเราคุยกับเดวิดเนี่ยเดวิดจะบอกว่าไอ้การที่คนออกจากบ้านไม่ได้เนี่ยเป็นโอกาสสำหรับพวกเขานะเพราะว่ามันทำให้เกิดคนซึ่งมีเวลา
อืม
แล้วก็คนที่มี passion อยู่แล้วเพราะว่า เดวิดกับซีซ่าเนี่ย เขามี เขาเป็นผู้ก่อตั้ง แพลตฟอร์มออนไลน์ขนาดใหญ่นะคะ ชื่อ Arduino ซึ่ง Arduino นะคะซึ่งเป็นภาษาสเปนเหมือนกันเป็นแพลตฟอร์มที่ส่งเสริมการสร้างอุปกรณ์ไฟฟ้า อิเล็กทรอนิกส์แบบทำเอง do it yourself เนี่ย ที่ใหญ่ที่สุดแพลตฟอร์มหนึ่ง นะคะในโลกนะคะเราเราอยู่ซีกโลกข้างนี้เราก็ห่างไกลจากเรื่องเทคโนโลยีไม่เข้าใจแต่ว่าเมื่อลองไปค้นคว้าดูนี่มันเป็นแพลตฟอร์มที่ใหญ่จริงๆนะคะ เขาทำอันนี้มามาอยู่พักหนึ่งแล้ว เดวิดเองเนี่ย Ashoka Fellow คนนี้เนี่ยเขายังร่วมมือกับมหาวิทยาลัยหลายแห่งในยุโรป ได้รับทุนวิจัยนะคะ ทำ ศูนย์กลาง The Internet of Things and People นะคะ ถ้าแปลง่ายๆก็คือเป็นศูนย์กลางส่งเสริมอินเทอร์เน็ตเพื่อสิ่งต่างๆและประชาชนซึ่งตั้งอยู่ที่เมืองมาลโมประเทศสวีเดนเมืองนี้ก็เป็นเมืองเทคโนโลยีเลยนะคะพัฒนาการเรียนการสอนแบบ Interactive Technology ทำให้นักเรียนเนี่ยเข้าถึงเทคโนโลยีแบบที่ไม่ใช่เป็นการฟังด้านเดียวแต่ได้เล่นได้ทดลองได้เรียนรู้ แล้วก็เขายังทำงานกับครู นะคะส่งเสริมให้ครูเนี่ย นำเครื่องไม้เครื่องมือพวกนี้แล้วเข้ามาอยู่ในแพลตฟอร์ม นะคะเพื่อเอาความรู้ที่จากแพลตฟอร์มที่เขาสร้างขึ้นเนี่ยไปสอนนักเรียนอยู่แล้วด้วย นะคะเพราะฉะนั้นเดวิดเนี่ยเข้ามาเป็น Ashoka Fellow เมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบ เพราะจังหวะที่ โคโรนาไวรัสเกิดขึ้นเนี่ยเขาก็มีโอกาสได้ต่อยอดนะคะแพลตฟอร์มของเขาเนี่ยแทนที่จะทำเครื่องไม้เครื่องมือตาม passion ของเขานะคะที่ส่งเสริมการเรียนการสอนอย่างเดียวเนี่ยกลายเป็นการช่วยแก้ไขปัญหาทางสังคมด้วยนะคะอีกนิดหนึ่ง
ครับ
ซีซ่าเพื่อนของเขานะคะ เป็นคนที่ พูดง่ายๆว่าสนใจเรื่องการประดิษฐ์ นะคะเขาเชี่ยวชาญด้านสิ่งที่เรียกว่า Digital Fabrication นี่เป็นครั้งแรกในชีวิตที่พี่เคยได้ได้ยินเรื่องนี้ ถ้าจะแปลเป็นภาษาไทยง่ายๆน่าจะบอกว่าการประดิษฐ์แบบดิจิทัลซึ่งซึ่งหน้าตาเป็นยังไงก็ไม่รู้แต่ว่าพอพออนุมานได้ว่ามันเป็นเรื่องที่ ใหม่นะคะแล้วก็มันไปโยงกับเรื่อง Internet of Things Open Design Process แล้วก็เมืองอัจฉริยะนะคะซึ่งซึ่งในยุโรปเนี่ยเขาเขาก้าวหน้ากว่าเราแล้วตรงนี้นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยพอเกิดเรื่องนี้ปุ๊บเนี่ยเขาสองคนมาจับมือกันก็ทำให้ชุมชนของเขาเนี่ยมันมันขยายใหญ่ขึ้น นะคะอ่าโอเคอ่าก็ก็เกิดเป็นเป็นอ่าพื้นที่นะคะที่ดึงเอาคนอ่ามาช่วยกันแก้ไขปัญหา
ครับ ทีนี้พอเขาจับมือรวมกันสร้างแพลตฟอร์มขึ้นมาแล้วเขาทำอะไรกันครับ
เออค่ะใช่เรื่องนี้น่าสนใจมากพี่คิดว่า ประโยชน์จากเรื่องที่เรามานั่งคุยคุยกันอยู่นี้เนี่ย มันเป็นเรื่องที่เราสามารถจะนำมาคิดแล้วไปต่อยอดได้เดวิดกับซีซ่าเนี่ยเขาทำหน้าที่ติดตามสถานการณ์โดยรวม นะคะทำหน้าที่เชื่อมโยงกับสถาบัน หรือหน่วยงานที่ต้องการความช่วยเหลือเขาบอกว่าทุกๆวันเนี่ยเขาจะได้รับโทรศัพท์ได้รับ message ได้รับการร้องขอว่าโอเคชุมชนของคุณเนี่ยเป็นชุมชนที่มีใจแล้วก็มีเครื่องไม้เครื่องมือระดับหนึ่งมีความพร้อมที่จะช่วยเพราะ หมอก็จะโทรมาปรึกษา นะคะเขาบอกว่าช่วงแรกๆเนี่ยพอหมอโทรมาบอกว่าสิ่งที่เขาขาดแคลนและต้องการมากที่สุดนั่นคือเครื่องช่วยหายใจเดวิดบอกว่าเขาอึ้งเลยเพราะว่าอุ๊ยเครื่องช่วยหายใจนี่มันทั้งซับซ้อนทั้งขนาดใหญ่มันมีทั้งประเภทเป็นเครื่องจักรนะคะยุคโบราณหน่อยกับเป็นแบบ computerize ใช้ไมโครโปรเซสเซอร์ควบคุมเขาจะไปทำได้ไงเครื่องไม้เครื่องมือนี้หมอก็เลยบอกว่าจริงๆเนี่ยหลังจากที่ปรึกษากันคนไข้ก็มีหลายแบบนะคะใน early stage ระยะเริ่มต้นเนี่ยเขาต้องการการพักการ เครื่องไม้เครื่องมืออีกแบบนึงหมอก็เลยบอกว่า เอ๊ะถ้ามันย่อส่วนลงมานิดนึงเพื่อใช้อย่างนี้เนี่ยอยู่ไปลองคิดกันดูเขาก็ทำหน้าที่โยนโจทย์นี้เข้าไปในกลุ่มซึ่งมีคนจำนวนมากเลยแล้วในนั้นก็มีวิศวกรมีหมอหรือมีช่างไม้มี carpenter มีช่างไม้มีนักเรียนเทคนิคมีครูอยู่ด้วยคนพวกนี้ก็บอกว่าโอเคงั้นเรามาทดลองกันถ้าเข้าไปดูแพลตฟอร์มของเขาเนี่ยจะเห็นมีดีไซน์นะคะที่เขียนด้วยมือออกแบบ ปลายทางก็คือการทำ โปรโตไทป์ นะคะ เพื่อให้สิ่งต่างๆเหล่านี้ออกมา มีการลองผิดลองถูก ทุกคนใช้ระดมทรัพยากรของตัวเองนะคะ มาช่วย แล้วก็พอถึงจุดหนึ่งเนี่ย พอแพลตฟอร์มได้รับการยอมรับก็มีคนบริจาค ทรัพย์เข้ามาเพื่อช่วยเขาทำทำงานได้สำเร็จใช่ไหมคะ
อืม
เขาบอกว่าเพราะนี่นี่เป็นเป็นสิ่งที่เขาทำ นอกจากนั้นเนี่ยในระหว่างกระบวนการพวกนี้เนี่ยซึ่งซึ่งเขาเรียกว่ามันเป็น self organization ก็มีคนที่เก่งหน่อยก็ลุกขึ้นมาเป็นหัวหน้า คนที่เข้าใจเรื่อง design process ก็เข้ามาช่วยในการออกแบบ เอ่อเขายังมีการวิเคราะห์แล้วก็ถอดบทเรียนด้วย
อืม
ทั้งในแง่กระบวนการทำงานว่า เอ๊ะ อันนี้ใช้เวลามากไปมั้ง อันนี้ใช้ต้นทุนมากไปมั้ง หรือว่าอันนี้มันสอดคล้องไหม ไอ้สิ่งที่คิดออกมานี่มันเพ้อเจ้อเกินไปหรือเปล่า โดยการส่งกลับไปให้หมอและพยาบาลทดลองใช้ คือทั้งหมดนี้เนี่ย เนื่องจากมันไม่มีโครงสร้างของการทำงานแบบลูกจ้างนายจ้างบังคับนะ ทุกอย่างมันเกิดขึ้นรวดเร็วมาก แต่แน่นอนในภาพนั้นถึงเราไม่ต้องบอกเนี่ย ก็พอจะจินตนาการได้ว่ามัน chaotic หรือมันโกลาหลขนาดไหนนะคะ เขาบอกว่าอันเนี้ยมันมันทำไปด้วยดี ทีนี้ มีทีมอโชกาก็ ตอนสัมภาษณ์เขาก็ถามว่าไหนลอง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 ขยายอีกหน่อยนะว่า สมาชิกในกลุ่มเนี่ย เป็นใครบ้าง นะคะก็ก็อย่างที่บอกอะเริ่มต้นเลยก็คือพวกเขานะคะเป็นวิศวกรเป็นพวกที่ passion หรือหลงไหลเรื่องการทำอะไรด้วยตัวเองด้วยมือตัวเองเราก็ไปเอาเครื่องมือมาช่วยพอมีเครื่องปรินเตอร์สามมิติมันก็เหมือนจับกลุ่มคนที่ชอบชอบเล่นรถชอบทำประดิษฐ์อะไรพวกนี้มานี่พอขยายวงกว้างไปเนี่ยเขาก็พบว่า เออมีนักศึกษาหลายคนก็มีไอเดียดีๆพวกที่อาจจะเรียนเรื่อง robotic มาก็เอาอันนู้นอันนี้มาเสริมนะคะที่สำคัญเนี่ย มีหมอจากประเทศเพื่อนบ้านอย่างเช่นเม็กซิโกอาร์เจนตินานะคะที่การแพร่ระบาดเนี่ยมันยังไปไม่ถึงพวกนี้ก็เข้ามาร่วมเพื่อที่จะเหมือนกับคาดการณ์ วิเคราะห์สถานการณ์ล่วงหน้าด้วย นะคะ
ครับ ครับผม
ทีนี้ ทางทีมอโชกาก็ฟังเรื่องนี้แล้วก็รู้สึกสนใจก็ถามว่าเฮ้ย แล้วที่ทำมาทั้งหมดเนี่ยเขาได้บทเรียนอะไรบ้าง นะคะ ความรู้ที่เขาได้จากการที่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 รวมกลุ่มคนจำนวนมากนะทั้งในเรื่องของการทำงานร่วม นะคะการบริหารจัดการ เขาก็บอกว่าจริงๆแล้วเนี่ย มันก็มีความท้าทายนะ ที่เขาจะต้องต้องรับมืออยู่หลายเรื่อง เรื่องแรกเลยเนี่ยก็คือเรื่อง การขนส่ง นะคะ เขาเริ่มทยอยผลิต สิ่งต่างๆเริ่มจากง่ายๆอย่างเช่น face mask ก็คือหน้ากากนะคะซึ่งซึ่งมันก็ขาดแคลนทุกที่นะ เสร็จแล้วเนี่ยมีการลองผิดลองถูกได้ออกมาหลายแบบเลยบางอันพวกเขาใส่กันเองแล้วก็บอกว่าเฮ้ยมันไม่ work เพราะมันไม่ป้องกันอะไรมันเกะกะบ้างมัน ทำความสะอาดยากหรือไม่ก็ทิ้งยากอะไรอย่างเงี้ย เขา แล้วเขาเขาเขาก็ต้องการการสื่อสาร กับหมอและพยาบาลนะคะเพื่อให้ไปทดลองใช้ในสถานการณ์ที่เป็นจริงปรากฏว่า พอหมอพยาบาลเริ่มเริ่มเริ่มป่วยด้วยนะคะเริ่มมีเวลาน้อยลงเนี่ยมันก็ตรงนี้เนี่ยมันก็ยากขึ้นก็จะต้องคิดค้นแล้วก็เหมือนกับทางสายของหมอและพยาบาลเองก็ต้องจัดตั้งมีคนซึ่งสามารถจะมาสื่อสารกับเขาพวกเขาโดยตรงได้อันนี้อันที่หนึ่งอันที่สองก็คือสิ่งที่ทำแล้ว work เนี่ยบางทีจะขนส่ง ไปให้กับผู้ที่ต้องการเนี่ยก็ยากเพราะว่าสเปนเนี่ยล็อกดาวน์แล้วล็อกดาวน์เข้มงวดมากเขาบอกออกจากบ้านไม่ได้เลยออกจากบ้านเนี่ยจะถูกจะถูกจับถูก ปรับนะคะแล้วก็ด้วยความกลัวด้วยนะคะเพราะว่า ถ้าสังเกตดูจากข่าวเนี่ยในอเมริกาในยุโรปเนี่ยพวกเขายังใส่แมสกันน้อยมาก เพราะว่าความคิดเขาเนี่ยตรงข้ามกับเราของเราเนี่ยออกจากบ้านให้ใส่ใช่ไหมคะ
ครับ
แต่ของเขาเนี่ยคนที่ใส่นี่คือคนป่วย เราคุยกับเพื่อนนะคะที่อยู่ที่อเมริกาก็บอกเวลานี้เนี่ยมันยังมีความคิดแบบนี้อยู่ด้านหนึ่งก็เพราะว่ารัฐะเนี่ยออกมาพูดเรื่องว่าประชาชนที่ไม่ป่วยเนี่ยไม่ควรจะใส่แมส เพราะว่าเขากลัวว่าของมันจะถูกกักตุนและขาดแคลนใช่ไหมคะพวกเขาไม่ใส่เพราะฉะนั้นนี่ก็อาจจะเป็นสาเหตุหนึ่งที่ทำให้การแพร่ระบาดเนี่ยมันเยอะนะคะเพราะฉะนั้นพอพอพอคิดเรื่องการขนส่งเนี่ยจะฝากคนถือไปไม่ได้ก็ไม่ได้เดวิดเล่าบอกว่ามีครั้งหนึ่งเขาพยายามจะให้ญาติของเขาอะซึ่งเป็นพยาบาลเนี่ยเอาของพวกนี้ไปแต่ปรากฏว่ามันไม่ work นะคะทั้งขนาดทั้งจำนวนความสะอาดด้วยสิ่งที่เขาคิดได้ตอนนี้ก็คือประสานกับบริษัทโลจิสติกขนาดใหญ่ นะคะอย่างเช่นในยุโรปก็จะมี
อืม
ยู พี เอส มี ทีเอ็น
ครับ
ที นะคะซึ่ง เดวิดกับทีมเนี่ยมองว่ามันเป็นโอกาส นะคะเพราะว่าบริษัทพวกนี้เนี่ยเวลานี้เนี่ยเขาก็ เขาก็มีหน้าที่จะต้อง contribute ด้วยอีกด้านหนึ่งก็คือทำให้บริษัทเนี่ยมองเห็นโอกาสทางธุรกิจในอนาคตนะคะที่จะ ขึ้นมารับมือกับสถานการณ์ที่ที่ฉุกเฉิน เช่นเดียวกับการพัฒนาโปรโตไทป์นะคะของอุปกรณ์ที่ขาดแคลน เขามองว่าใน ระยะข้างหน้าเนี่ยเมื่อสถานการณ์ดีขึ้นเนี่ยพวกนี้ก็อาจจะกลายเป็นนวัตกรรม นะคะไซต์ต่างๆนวัตกรรมที่ว่านี้เนี่ยไม่ใช่แค่นวัตกรรมเรื่องสิ่งประดิษฐ์หรือว่าเครื่องมือเครื่องไม้แต่เป็นเรื่อง process ในการทำงานด้วย ว่าในสถานการณ์ที่ฉุกเฉินเนี่ยคุณรับมือกับกับปัญหายังไงนะคะเขาก็มองว่าอันนี้เป็นโอกาสที่จะไปต่อยอดแล้วก็ทำให้บริษัทซึ่งมีกำลังเนี่ยสามารถจะไปสเกล เป็นธุรกิจได้
ซึ่งพี่แดงพอทราบไหมครับว่าจากเหตุการณ์นี้เหล่านักประดิษฐ์สมัครเล่นเหล่านี้นะฮะเขาได้สร้างอะไรใหม่ๆขึ้นมาบ้างแล้วก็มันเยอะแค่ไหนอะครับ
นะคะ อืม ใช่ อันนี้เนี่ยยังเรายังไม่ up to date แต่ว่าเรา อยู่บน list แล้วว่าเราจะต้องไปตามเขาต่อไป เพราะว่าเรื่องนี้เนี่ยตอนสัมภาษณ์เนี่ยมันวันที่ สิบสาม มีนา
ครับ
ก็คือเมื่อเมื่อประมาณอาทิตย์กว่าๆที่แล้วมานี้เองนะเขาก็กำลังหัวปั่นอยู่ แต่ว่า เท่าที่ได้มาเนี่ยก็คือเรื่องเรื่องหน้ากากหน้ากากอนามัยเนี่ยแบบเพื่อนพบมันสามารถใช้ ทรี ดี printer เนี่ย print ได้นะคะ แล้วก็เดวิดยังบอกยังเล่าให้ฟังว่ามันมีคนที่ที่คิดนอกกรอบ เอ่อก็คือมองว่าอย่างพอ คนกลุ่มหนึ่งในกลุ่มเนี่ยที่ไม่ได้เป็นนักประดิษฐ์แต่ว่าเป็นหมอเป็นนักวิทยาศาสตร์เนี่ยเขาก็ไปค้นคว้าข้อมูลทางด้านวิทยาศาสตร์แล้วก็พบว่าตัวไวรัสเนี่ยมันมีความพิเศษอย่างเช่นมันเปลือกมันเนี่ยไอ้ที่เป็นเป็นเหมือนดอกไม้เนี่ยมันมันจะแตก เมื่อ ถูกสบู่หรือเจลใช่ไหมคะ มันก็จะทำให้พอเปลือกแตกไวรัสมันก็จะตาย ก็มีคนในกลุ่มก็บอกว่าเฮ้ยถ้าเราทำเป็นทูบเอ่อเป็นเป็นหลอดนะคะที่ใส่น้ำแล้วก็ฉีดฟองสบู่เข้าไปเนี่ย แล้วก็เอาไปวางไว้เพื่อให้คน ทำความสะอาดหรือว่าใช้ ในในการทำความสะอาดมือหรือทำความสะอาดเครื่องมือเนี่ยแบบง่ายๆเนี่ยใช้ต้นทุนไม่เท่าไหร่เนี่ยมันก็อาจจะช่วยได้นะคะพอมีคนพูดอย่างนี้ขึ้นมาปุ๊บก็มีคนพยายามจะเอาไปทดลองทำประเด็นมันอยู่ที่ว่าคือไม่มีใครรู้ณเวลานี้ทุกอย่างมันใหม่หมดทุกอย่างมันมันมีความต้องการที่เร่งด่วนหมดเพราะฉะนั้นเนี่ย อาศัยความกล้าแล้วก็ทดลองแล้วไปทำนะคะเพราะฉะนั้นเราเชื่อว่า คงมีเรื่องดีๆที่ออกมาจากทางนี้มากมายแต่แต่รู้สึกว่าถ้าจะตามต่อนี่คงต้องหาคนช่วยที่เข้าใจภาษาสเปน <laughs> อาจจะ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 ง่ายกว่านะคะ
ครับ
ทีนี้ค่ะก็ก็นี่ก็เป็นเป็นเรื่องราวนะคะโดยคร่าวๆที่ที่ได้จากอโชกาเฟลโลคนแรกนะคะ
ครับผม ครับ แล้วทีนี้ประเทศไทยเราสามารถเรียนรู้อะไรจากเคสนี้ได้บ้างครับ
ทีนี้ อืมนะคะเรื่องนี้เป็นเป็นเป็นเรื่องสำคัญนะคะพี่คิดว่า สิ่งแรกเลยเนี่ย พี่คิดว่าเรามีเรามี ลักษณะร่วมกันในทุกที่นะคะในเมืองไทยก็มีเคสซึ่งพี่จะเก็บไว้เล่าในตอนต่อไปนะคะ
ครับ
มีความริเริ่มที่จะระดมคน เราเราต้องเห็นว่าคนทุกคนในโลกเนี่ย มี กำลังในตัวมีจิตใจที่ดีนะคะ แล้วก็ในสถานการณ์แบบนี้เนี่ย ทุกคนอยากจะมีส่วนทุกคนในที่หมายถึงคนส่วนใหญ่นะคะคนที่ไม่ดีก็มียกตัวอย่างเช่นคนที่ไปกักตุน สินค้านะคะหรือคนที่ พยายามที่จะใช้โอกาส ทางอำนาจหรือการเมืองเนี่ย ในการไป you know ทำประโยชน์ให้กับตัวเองนะคะเพราะฉะนั้นสิ่งแรกเลยพี่คิดว่าง่ายๆประสานกับตัวเองก่อนก็คือเราต้องรับผิดชอบนะคะดูแลตัวเอง ไม่ ทำให้ตัวเองป่วยโดยไม่จำเป็นนะคะไม่แพร่เชื้อ มีมาตรการออกมาแล้วว่า เราต้องอยู่ห่างกัน social distancing เราก็ควรปฏิบัติตามนะคะ
ครับเช่นวันนี้เป็นต้นนะฮะ เราก็อัดรายการกันผ่าน
อัน เออใช่
อุปกรณ์สื่อสาร เราไม่ต้องเจอกัน
ใช่ ใช่ใช่แล้วรู้สึกดีด้วยเพราะว่าได้นั่งหันหน้าหันหน้ามองหน้าเห็นหน้ากันเนาะ
ครับ ครับ
อันที่สองก็คือว่าเราร่วมแก้ไขปัญหา เราโชคดีที่สุดแล้วนะคะที่ไม่ตกงานเอ๊ะมันคงกระทบบ้างเนาะเราอาจจะถูกตัดงบประมาณเพราะว่า เอ่อ เอส เอ็ม อี นี่ล้มหายตายจากเพราะฉะนั้นพวกเราทำงานแบบนี้ก็คงเอ่อก็ก็ได้รับผลกระทบนะคะแต่ว่าเรายังมีกำลังเราไม่ได้ป่วยเราอยู่ที่บ้านเรายังสามารถทำสิ่งที่จริงๆแล้วเนี่ยเป็นประโยชน์นะคะไม่มากก็น้อย เอ่อ พอพูดถึงตรงนี้เนี่ยทำให้นึกได้ว่าเอ่อเพื่อนของเดวิดคือซีซ่าที่ร่วมกันตั้งชุมชนเนี่ย เขาทิ้งท้าย ตอนที่ให้สัมภาษณ์นะคะกับทีมอโชกาว่า พวกเขาเนี่ยมารวมกันด้วยใจนะคะด้วยความหลงไหลที่จะใช้ประโยชน์จากการทำงานหรือว่าทักษะความรู้ที่เขามีอยู่เนี่ยเราก็เผื่อแผ่ทำเป็น Open Source ก็คือไม่กีดกันเลยใครอยากจะเข้ามาเอาความรู้มาเติมหรือจะเอาความรู้ออกไปเผยแพร่นะคะหรือจะเอาทรัพยากรมาให้หรือจะเอาทรัพยากรออกไปเนี่ยเป็นสิ่งที่มันต้องเกิดเพราะว่ามันต้องต้องการความร่วมมือเพราะฉะนั้น สิ่งที่เขากำลังทำเนี่ยเขาบอกว่า we don't focus on news เราไม่ได้ไปมุ่งเน้นกับเรื่องการตามสถิตินะคะเพื่อจะมาดูว่าโอ้ย มันผู้ป่วยมากขนาดนี้แล้วอะไรอย่างนู้นแล้วเพื่อมาโจมตีกันนะคะเราไม่ได้ มุ่งเน้นไปที่เรื่องของการใช้ไอ้ ข้อมูลพวกนี้มาต่อสู้กันทางทางการเมือง แต่เรา focus on facts ก็คือเราให้ความสำคัญกับข้อเท็จจริงนะคะ ด้านความรู้วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีที่สามารถแก้ไขปัญหาได้จริง นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย อันนี้เป็นการฝาก ให้กับผู้รับผิดชอบนะคะในภาวะอย่างนี้เนี่ยเราต้องการผู้นำที่เข้มแข็ง ที่กล้าตัดสินใจนะคะขณะเดียวกันเนี่ยมองเห็นประโยชน์ส่วนรวมที่อยู่เบื้องหน้านะคะความเป็นความตายของคนจำนวนมากนะคะในทุกระดับเพราะฉะนั้นเนี่ย ต้องระดมนะคะ ท่านต้องมีการนำที่เข้มแข็งเฉียบขาดนะคะว่องไวขณะเดียวกันเนี่ยต้องเปิด นะคะให้ให้เกิดการมีส่วนร่วมในทุกระดับซึ่งซึ่งก็ต้องใช้ ความคิดแล้วก็ลงเรี่ยวลงแรงในการไปดูว่ามันทำยังไง นะคะไม่อย่างนั้นแล้วเนี่ยสถานการณ์เนี่ยมันก็จะ จะยิ่งเลวร้ายขึ้นนะคะแล้วก็จะส่งผลให้ ทุกอย่างเนี่ยมันพังพินาศซึ่งคงไม่มีใคร อยากเห็นหรืออยากทำให้มันเกิด นะคะ ก็อันนี้ก็เป็นสิ่งที่พี่คิดว่าเราเราร่วมเรียนรู้ได้ นะคะ
ครับ
อืม
ครับผม และนี่ก็เป็นรายการ The Changemaker ซีซั่นสอง ตอนแรกของเรานะคะ ส่วนตอนหน้าเนี่ยเห็นพี่แดงบอกว่าจะเป็นเคสจากประเทศไทยใช่ไหมฮะ
อืมอยากน่าสนใจไหมล่ะคะ
ไป น่าสนใจฮะ
เอ่อจริงๆจริงๆตอนนี้เนี่ยเท่าที่เรารวบรวมได้เนี่ย ทุกทุกวันจันทร์เนี่ยจะต้องมีอย่างน้อย สามถึงห้า เคส
อืม
นะคะก็ก็จะมาเรื่อยๆคนไทยก็ทำอะไรดีๆเยอะนะคะเพียงแต่ว่าจะสื่อสารออกไปมากน้อยแค่ไหนเนี่ยก็เป็นสิ่งที่ที่เราเนี่ยกำลังทำหน้าที่นั้น พี่คิดว่าสิ่งที่ทำให้เรา รู้สึกว่ามีคุณค่าเนี่ยก็คือเราได้เอาเรื่องราวดีๆเนี่ยมาเผยแพร่ต่อ คนเหล่านี้เนี่ยเป็นผู้นำทางความคิดจริงๆแล้วเป็นผู้นำทาง จิตใจด้วยนะคะเพราะว่าเขากล้าหาญทำงานอย่างหนัก เพื่อที่จะทำให้ ปัญหาเนี่ยมันได้รับการแก้ไขนะคะเป็นส่วนที่ช่วยเสริมนะคะการแก้ไขปัญหาในภาพใหญ่นะคะมันอุบไว้ก่อนดีไหม
ได้ครับผม
แล้วนะคะอุบไว้ก่อนมาเจอกันคราวหน้า
เดี๋ยวสัป สัปดาห์หน้าเรา ได้เลยครับ
เออ
ส่วนตอนหน้าจะเป็นเรื่องของอะไรนั้นเดี๋ยวสัปดาห์หน้าเรามาพบกันนะครับงั้นวันนี้พวกเราต้องลากันไปก่อนนะครับ
เราค่อยว่ากัน
สวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ติดตามเรื่องราวดีๆ และรายการอื่นๆจาก The Cloud ได้ที่ readthecloud dot co หรือแอปพลิเคชันสำหรับฟังพอดแคสต์